ยินดีต้อนรับกลับสู่ไบอัปเดตแหล่งรวมข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ วันนี้เราขอพาคุณไปพบกับ SUV สุดหรูรุ่นใหม่จาก BMW ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ BMW X เก้า BMW X เก้า ได้รับการออกแบบมาเพื่อนิยามใหม่ของรถ SUV ระดับหรูขนาดใหญ่มันตั้งอยู่เหนือรุ่น X เจ็ด ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ BMW โดยมอบพื้นที่ความสง่างามและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าภายนอกของ X เก้า ดูดุดันและทรงพลังด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีไฟส่องสว่าง เส้นสายของตัวถังที่กล้าหาญและเส้นหลังคาที่โค้งเรียบลื่น มอบความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัย ด้านขุมพลัง BMW X เก้า คาดว่าจะมีทั้งรุ่นไฮบริดและรุ่นไฟฟ้าล้วน รุ่นท็อปอาจมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สี่จุดห้า วินาที ส่วนในรุ่นไฟฟ้าล้วนอาจใช้แพลตฟอร์ม Neue Klasse ของ BMW ซึ่งให้ระยะทางการขับขี่สูงสุดถึง สี่ร้อย ไมล์ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ภายในห้องโดยสาร BMW X เก้า หรูหราและล้ำอนาคตอย่างแท้จริง ด้วยหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่รวมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่และหน้าจอความบันเทิงไว้ในหนึ่งเดียว ใช้ระบบ iDrive เก้า ที่รองรับคำสั่งเสียงควบคุมด้วยท่าทางและการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อพร้อมด้วยวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียม เช่นคริสตัลหนังแท้ที่ยั่งยืนและไฟตกแต่งภายในแบบ ambient ที่เปลี่ยนอารมณ์ห้องโดยสารให้หรูหราสุดๆ สำหรับผู้โดยสาร X เก้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยที่นั่งแบบ หก หรือ เจ็ด ที่นั่งเบาะนั่งแบบกัปตันให้เลือกระบบนวด และหลังคาพาโนรามาสกายเลาทุกที่นั่งจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องโดยสารชั้นหนึ่ง พร้อมระบบความบันเทิงด้านหลังและควบคุมอุณหภูมิแยกส่วน ด้านความปลอดภัยและระบบขับขี่อัตโนมัติ BMW X เก้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติและการขับขี่กึ่งอัตโนมัติในบางพื้นที่ BMW X เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ SUV รุ่นใหม่ แต่มันคือการประกาศวิสัยทัศน์ของ BMW ว่าจะมุ่งไปในทิศทางของความหรูหรา พลังและเทคโนโลยี หากคุณเป็นแฟน BMW หรือผู้ที่หลงใหลใน SUV ระดับสูงรุ่นนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับข่าวสารล่าสุดในวงการรถจักรยานยนต์และยานยนต์สุดล้ำที่ไบอัปเดตอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ